ก่อนอื่นเลยแสดงความยินดีกับฟอนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เย
เย้
้
<laughs> จบแล้ว
อ่ะ เป็นยังไงเราเรียนคณะอะไรใช้เวลาในการเรียนนานไหม
ค่ะ ก็ฟอนเรียนคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจ และการบริหารกิจการสาขาวิชาการเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ ชื่อยาวมาก
อืม
เรียน สี่ ปีจบปกติเลยค่ะ
อืม เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเป็นยังไงบ้างฟอน
เหนื่อยมากค่ะ ถ้าให้พูดตรงๆคือเหนื่อยมาก เพราะว่าตั้งแต่ปีแรกอ่ะคือแทบจะไม่ค่อยได้เรียนเต็มวันเท่าไหร่ บางทีเราก็ต้องแบบรีบออกก่อนเพื่อที่จะเดินทางเข้าเมืองก็เป็นชั่วโมงแหละ ก็ไปรถติดในเมืองอีก แล้วก็ไปทำงานต่อ เป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกวันที่มาเรียนค่ะ แต่เพื่อนก็บอกว่าดีใจที่ได้เห็นหน้าเรา เพราะว่าเราจะมีงานเท่าไหร่เราก็ต้องมาเรียนให้ได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นานๆ นานๆได้มาเรียนทีนึงมันเป็นช่วงชีวิตเดียวอะค่ะ รู้สึกว่าอยากจะใช้ช่วงชีวิตนี้ให้คุ้มค่าที่สุด ก็เลยแบบถ้ามีเวลาก็จะฮึบตื่นขึ้นมาเรียนให้ได้ มาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ เจอสังคม
แล้ววันนี้จบแล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นอีกหนึ่งก้าวของชีวิตค่ะ เพราะว่าเคยคิดภาพในหัวตัวเองเหมือนกันว่าวันรับปริญญาตัวเองมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเราจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วมามีพี่ๆสื่อมานั่งสัมภาษณ์เรา ตอนนั้นแค่คิดว่าก็คงมีญาติญาติมาหาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปกับเพื่อนปกติ แต่ว่าในวันนี้ที่เราเรียนจบมันมันเหนือกว่านั้นมากๆ เพราะว่ามันมีแฟนคลับที่มาหาเราด้วย มันจะมีวันที่ฟอนต์แบบจัดแยกกับแฟนคลับทีนึง แล้วคือเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ เขาแบบ appreciate กับทุกสิ่งที่เป็นเรา แล้วก็ทุกคนก็คือลางาน เดินทางกันมาไกลเพื่อมาหาเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จัดงานให้ค่ะ เออ น่ารักมากๆ
แล้วกว่าได้เกียรตินิยมอันดับสองวันนี้ใช้เวลาแบบว่าเราฝึกฝนแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยยากไหม
อืม เอาจริงๆคืออยากบอกว่าแอบเสียดาย ตอนแรกเกือบได้อันดับหนึ่งแล้ว ตอนแรกตั้งเป้าว่าต้องได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วมาตกมาตายตอนปีสุดท้าย เทอมสุดท้าย <laughs> เราวิชาเดียวมาก ก็เลยแบบว่าอีกนิดเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เราก็ได้คว้าเกียรตินิยมอันดับสองมาก็เหนื่อยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าก็คุ้มค่ากับที่เราแบบเออพยายามสละเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แล้วมีแผนที่จะเรียนต่อหรือว่ามีอะไรที่เราอยากทำในอนาคตต่อไหมคะฟอน
ก็จริงๆ ถ้านะวันนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากเรียนต่อ แต่ว่าอนาคตไม่แน่ค่ะ ถ้าสมมติเรามีไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนต่อ แอบอยากเรียนต่างประเทศเหมือนกัน <laughs> ถ้ามีโอกาสค่ะ
และที่เราเรียนมาเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจ
อืม
เออแสดงว่าฟอนต์น่ะสนใจด้านนี้อยู่แล้วไหมหรือว่ามีอะไรอยากทำมีธงไว้อย่างนี้ไหม
แน่นอนค่ะ มีค่ะ คือพอรู้สึกว่าอยากหา เขาเรียกว่าอะไร อาชีพที่มันมั่นคงมากๆ คือการเป็นนักแสดง การเป็นศิลปินอ่ะ มันคือความสุข แต่รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมั่นคงไปถึงไหน ก็เลยรู้สึกว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะ เป็นอะไรที่น่าจะทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อได้จนแก่ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะเรียนคณะนี้แล้วก็คิดไว้ว่าก็คงเป็นศิลปินเป็นนักแสดงและอนาคตถ้ามีเวลามากพอก็คงมีธุรกิจของตัวเองอาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อนอาจจะเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอดูค่ะ
คือตามความชอบ
ใช่ตามความชอบเรา
แล้วเราเราเราได้มองไหมไหมฟอนว่าเอ้ยถ้าปัจจุบันเนี้ยเราเราไม่ได้เป็นนักแสดงนะไม่ได้เป็นศิลปินอยู่อะ
ค่ะ
เรียนจบปุ๊บเนี่ยเราจะทำอะไร
เฮ้ย นักบินอวกาศ <laughs> คือ
เออเยี่ยม
หนูแอบเขินนิดนึงแต่ว่าจริงๆตอนเด็กๆหนูพูดกับมาว่าความฝันแรกอะไม่ใช่หมอไม่ใช่อะไรแต่เป็นนักบินอวกาศค่ะหนูแค่รู้สึกว่าชอบเวลาที่ตัวเองแบบแหงนหน้ามองแล้วเห็นดาวเห็นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากออกผจญภัยไปนอกโลกแต่พอเราเรียนไปเรื่อยๆรู้สึกว่าไม่เอาแล้วดีกว่า <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบแอบน่ากลัวอันตรายนิดนึงเออก็เลยก็เลยคิดว่าถ้าสมมติไม่ได้ ไม่ได้เป็นดารานักแสดงก็อาจจะไม่นักบินอวกาศก็อาจจะเป็นคุณหมอค่ะเออ ใช่
แล้วที่บ้านว่าไงบ้างคะเรียนจบคว้าเกียรตินิยมอันดับสองมา
ที่บ้านก็ภูมิใจค่ะเขาบอกว่า ดีใจด้วยนะที่ได้เกียรตินิยมอันดับสองแต่ว่าไม่น่าพลาดเลยเกือบจะได้อันดับหนึ่งแล้ว <laughs> ใช่อีกนิดเดียวแต่ว่าสุดท้ายทุกคนในบ้านก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าแบบเราคงเหนื่อยมากๆแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้แค่นี้ก็ก็เก่งมากๆแล้วเราก็ดีใจอย่างน้อยก็เรียนจบได้เกียรตินิยมอันดับสองให้พ่อแม่ได้ภูมิใจก็ happy ค่ะอืม
คนในครอบครัวนี่แบบว่ามีให้ของขวัญให้แบบว่าเป็นตอบแทนที่เราแบบได้เกียรตินิยมอะไรอย่างเงี้ย
มามาถักดอกไม้ให้มาเขาชอบถักโครเชต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาเรียกอะไรอะนั่งถักแต่ว่าเราก็คิดว่าเขาถักเล่นๆแต่จริงๆคือเขาถักมาให้เราตลอดเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาแอบเก็บเงียบไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความน่ารักของแม่
แล้วตัวเราล่ะคะมองของขวัญให้ตัวเองวันเรียนจบไปหรือยัง
ไม่มีหมายถึงว่าซื้อให้ตัวเองเหรอคะ
ใช่ใช่แบบว่าเอ้ยฉันจะซื้อของสิ่งนี้แหละให้ตัวเอง
ไม่มีเงินรอมีเงินก่อน <laughs> ไม่มีเงินถ้าสมมุติมีเงินก็อาจจะ ซื้อทองให้ตัวเองเก็บไว้ <laughs> เป็นไงหัวแบบนักธุรกิจ <laughs> อาจจะไม่อาจจะซื้ออะไรที่มันสามารถทำกำไรได้ในอนาคตค่ะ <laughs> ค่ะอืม
แล้ววันนี้มี partner คนพิเศษเออมาให้กำลังใจด้วย
กำลังใจด้วย
เฮ้ยเราต้องมีซีนเปิดตัวเปล่า
เออเอ๊ะไหนไหนไหนขอขอ
<laughs> ฉันเขินละ
คุยกับ partner ด้วยบ้างได้ไหม
อ่าเธอ
นี
กล้อง่แพนไม่ได้เราเดินไป
วันนี้เขาสวยมากเลยนะ เอาอย่างนี้
สู้คุณไม่ได้ให้ส่วนตัว
ให้ส่วนตัว ขอบคุณนะคะ อันนี้คือดอกไม้ ดอกไม้ช่อใหญ่มากจริงๆ คือมันเหมือนจะใหญ่กว่าตัวหนูแล้วตอนนี้
ไหนสานฝันมาหมี่ที่เขาอยากเห็นกัน
ดูเป็นตะมุตะมีมากอะ
มีคนถือกระเป๋าให้หรือยัง
เฮ้ย คือไม่ใช่อะไรนะ หนูชอบแซวเขาเพราะว่ากล้ามเขาใหญ่ไงอ่ะไหนโชว์กล้ามสิ
เอ้ย จะลดแล้วเนี่ย
โอ้โห จะร้อนแล้ว มีกล้ามเยอะมาก ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยในการปั้นกล้าม
จริงสองสามเดือน
สองสามเดือน เอาละเดี๋ยวหนูจะไปสู้เขาแหละ หนูอยากมีกล้ามมาก
อืม
ขอบคุณนะคะ ฉันเขินมาก
เขาบอกว่าเขาอยากได้ทองเดี๋ยวจะไปซื้อให้แต่ว่าเป็นทองเป็นช็อกโกแลตไปก่อน
ฉันคาดหวังแล้วป่ะ
ลงทุนกับฉันไปก่อน
อ่ะได้
ได้กำไรแน่นอน
รอนะ มีกล้องเต็มเลยนะ <laughs> รอได้ทองช็อกโกแลต
ลงลงทุนกับเราก่อนได้กำไรแน่นอนในอนาคต
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ
congrats
แล้วฝากป่านแสดงความยินดีกับฟอนต์หน่อยสิอุตส่าห์ได้เกียรตินิยมอันดับสองมาครองเลยนะ
ชอบที่ร้าน เอ้ย congrats congrats คนเก่ง
ขอบคุณค่ะ คนเก่ง ได้ยินไหม
มามาไม่ทันตอนเขาเรียนไงแต่ว่าก็ยังดีที่มาทันตอนงานสำคัญเขา
ใช่ เอ
แหละ
อตอนแรกนึกว่าป่านจะไม่มาแล้ว
เอ้ยมามาสิ
แต่ว่าชีชอบเซอร์ไพรส์ไง ก็จะมาวันจริง
เล็งวันไว้แล้ว
เออ
เล็งวันไว้แล้ว
เล็งวันไว้แล้ว ขอบคุณนะคะที่มา
ยินดีมากมากมากเป็นการตื่นเช้าที่คุ้มค่า
<laughs> พี่อะไรนะที่ถึงว่าตื่นกี่โมง
หกเจ็ดโมงประมาณ
ทำไมตื่นเช้าจังอะ <laughs> เช้ามาก
ตัวเองก็ตื่นเช้าปะ
เออบัณฑิตตั้งตีสาม
อืม
<laughs> แต่น่าจะตื่นเช้าเช้าเช้ากว่าพี่ๆหลายๆคนในนี้หกเจ็ดโมง
พอกันหมดในนี้
พอกันหมด
ทุกคนในนี้พอกันหมดค่ะ
ค่ะ <laughs> อย่าโอเค
อ่ะ
ใหญ่มากเลยอะ
เอาไปไว้หลังบ้านให้ก่อน
ฝากป่านก่อน
ขอบคุณนะ มันคือดอกอะไร ไม่รู้
เป็นยังไงเป็นยังไงวันนี้แบบมีกำลังใจมานัดกันไว้ไหมนัดกับป่านไว้ไหม
วันนี้เหรอ เอาจริงนัดไว้คือมันต้องนัดเพราะว่าเดี๋ยวป่านเนี่ยจะมาผิดเวลา
เออ
<laughs> ก็มีนัดไว้
ไม่แล้วเขาก็ถามว่าป่านมาใช่ไหม
ป่านมาใช่ไหม ใช่เพราะตอนแรกแบบตอนเช้าแบบเฮ้ยป่านลืมเปล่าวะอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ ก็ก็ก็นัดกันไว้อย่างงี้แล้วเขาก็มาตรงเวลาเป๊ะเลย เพราะว่าหนูบอกว่าแบบให้มาประมาณสักเที่ยงครึ่งอะไรอย่างงี้ เพราะวันนี้จะรีบปิ้วกลับบ้านแหละ
แต่จริงก็อยากอยากให้เขามาอยู่แล้วเนาะวันสำคัญ
ใช่ค่ะ อยากอยากให้มาค่ะ อยากให้มา
แล้วเขามีของขวัญชิ้นโตมาให้ไหมนะนอกจากดอกไม้
มีของขวัญชิ้นโตไว้ไหมนะ
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
อ่า
ติดไว้ก่อน
มาสืบก่อนว่าอยากได้อะไร
อ่า
หรือชิ้นนี้โตพอไหม
เออ
สีขาว
ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวปีใหม่เขาจะซื้อของขวัญให้
อืม
ทีนี้แหละเป็นงานหนักของเราแหละ ว่าเราจะซื้ออะไรกลับให้ดี
แต่เขาเตรียมผูกโบแล้วนะเมื่อกี้นะ
อืม
ฮะผูกโบ
เขาบอกว่า
ๆจริงโบ
เหรอคะ
เขาของ
ต้อง
เขา
ขวัญสี
ต้อง
บอกว่า
ขาว
ไอ้นี่
เขาบอกของขวัญสีขาวชิ้นใหญ่เขาเตรียมผูกโบแล้วนะ
ชิ้นใหญ่พอไหม
อ๋อ
ของขวัญขนาดร้อยหกสิบเจ็ดเซนชิ้นใหญ่
เฮ้ย
เอากลับบ้านไหวหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะเขินเอานะ ร้อยหกสิบเจ็ดเซนอะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรอรับ
มาในส่วนส่วนอัปเดตผลงานกันหน่อยเนาะฟอนเพราะว่าเห็น
ค่ะ ค่ะ
line up ปี สองพันยี่สิบหก
อืม
มีซีรีส์ด้วย
ใช่ค่ะ ก็ปี สองพันยี่สิบหก มี pilot เพิ่งปล่อยไป ชื่อเรื่อง Wish Upon a Star นะคะ คืนนี้ คืนนั้นหรือคืนนี้ คืนนั้นฉันมองเห็นดาวด้วยตาเปล่าค่ะ ชื่อแอบยาวแต่ทุกคนต้องไปท่องมา บอกตัวเองด้วยเนี่ย
น้องดาวน้องดาว
น้องดาวฝากด้วยค่ะ
คืบหน้าไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ดีป่านคืบหน้า สักสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันค่ะ มีนักแสดง มีเค้าโครงและเหลือบท เหลือเวิร์กช็อป เหลือถ่าย และเหลือทุกคนค่ะ
ให้เราให้เราคืบหน้ากันไปก่อนแล้วเดี๋ยว
อืม
ซีรีส์ค่อยตามมา
ใช่ เฮ้ยแต่ตอนนี้แฟนคลับเขาก็เริ่มไอ้นี่แล้วนะ มีบงมีบ้านแล้วนะ
ใช่ขอบคุณ
ใช่ อ่ะเพิ่มไปสักความคืบหน้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพิ่มไปอีกห้าเปอร์เซ็นต์
คืบหน้าในความสัมพันธ์อย่างเดียวก็พอตอนนี้
โอ้ โหยคุณพี่
พรุ่งนี้สตาร์ลิมปิกเป็นยังไงบ้างเตรียมพร้อมไหม
ค่ะ
เออจะถึงแล้ว
คะ
เครียดอ่ะ
มีฟิตร่างกายไว้รอไหม
ทำไมเครียดล่ะ
หรือว่ามีโชว์อะไรเด็ดๆให้แฟนๆชมไหมคะ
เฮ้ย ไม่แน่ค่ะ อาจจะมี
เอ้ย
เอ้ย
เตรียมวอร์มส้นสูงรอละ
เอ้ย
เตรียมวอร์มเอวรอ
เออ
แต่ว่ากีฬาไม่ต้องคาดหวังนะคะ เพราะว่าฟอนไม่จริงจังกับกีฬาจริงจัง แต่ถ้าเป็นกีฬาที่แบบ เฮ้ย ซูโม่ หรืออะไรที่มันไม่จริงจังเนี่ยพร้อมลุย
เออ เออ
อันนั้นเราจะจริงจัง แต่ถ้าเป็นกีฬาแบบบาส วิ่ง พักก่อน <laughs> ดีกว่า ค่ะ
แล้วใน part อื่นๆล่ะคะเอ้ยมีการแสดงไหมมีขบวนพาเหรดไหมจะได้เห็นฟอนต์ในนั้นหรือเปล่า
มันก็ต้องมีไหมคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นปกติที่ทุกคนต้องไปเดิน แต่เราจะไปเดินในฐานะไหน จะถือป้าย จะเต้น จะยืนเฉยๆ รอดูค่ะ แอบเครียดอยู่เหมือนกันตอนนี้ ค่ะ
งั้นฝากแฟนๆเนาะฝากแฟนๆอ่าที่มีบัตรไปให้กำลังใจเราแล้วก็ส่วนคนที่ไม่ได้ไปก็จะมี
อือหือ
live stream เนาะ
ก็ฝากแฟนๆ นะคะ ทุกคนที่มีบัตร Starlympic วันพรุ่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปให้ตรงเวลา แล้วก็เข้าไปเชียร์พวกเราอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเหนียว เต็มเม็ดเต็มเหนียว
เออ เต็มที่ไปเลยเออ
เต็มที่ไปเลย ขอให้ enjoy มีความสุขนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีบัตรไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถไปดูแบบไลฟ์ได้ทางไทย ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ ฝากด้วยค่ะ
สุดท้ายขอฝากขอบคุณครอบครัวแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้เรามาประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ
ค่ะ ก็ ท้ายที่สุด <laughs> ฟอนก็ขอขอบคุณครอบครัวก่อนแล้วกันค่ะ จริงๆ ครอบครัวเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจสำคัญในการที่ทำให้เราเรียนและทำงานไปด้วยมากๆ เพราะว่าอยากขอบคุณแม่ด้วย แม่นี่เหนื่อยไม่ต่างกับฟอนเลยแบบ ตื่นเช้าต้องออกจากบ้านหกโมงครึ่งทุกวันเลยค่ะ ซึ่งแม่เหนื่อยมากๆ การขับรถมันไม่ได้ง่าย แต่เขาขับมาส่งแล้วก็รอเราบนรถ แล้วพอเราเรียนเสร็จเขาก็ขับพาเราไปในเมืองต่อ คือเรียกง่ายๆเหมือนเป็นคนขับรถให้เราเลย แต่เป็นแม่ที่เป็นคนขับรถให้เรา ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่หลวงมาก อยากขอบคุณแม่มากๆ แล้วก็อยากขอบคุณครอบครัวที่เป็นแรง support สำคัญตลอด ไม่ว่าเราเหนื่อยอะไรเงี้ย มันมีช่วงท้อของชีวิต แต่ครอบครัวไม่เคยทิ้งเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยค่ะ แฟนคลับจริงๆก็ทั้งคนที่อยู่กับเรามานานๆ หรือว่าอยู่กับเราเพิ่งมารู้จักอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่ไม่รู้ว่าเอ็นดูอะไรในตัวเรา แต่ว่าสัญญาว่าจะทำในทุกๆผลงานให้ดีที่สุด แล้วก็จะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอด้วย ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆค่ะ
ถ้ามีสักหนึ่งประโยคอยากจะบอกกับตัวเองในวันนี้
ก็ ถ้ามีสักหนึ่งประโยคอยากบอกกับตัวเองในวันนี้คือ วันนี้เก่งมาก วันข้างหน้าต้องเจอสิ่งที่หนักหน่วงอีกเยอะมากๆแน่ๆ เพราะเราอายุแค่นี้เองอะ แต่ว่าถ้าวันนั้นเราเจอสิ่งที่หนักมากจริงๆ กลับมาดูคลิปนี้แล้วอยากให้บอกตัวเองว่าเราจะผ่านมันไปได้แน่นอน แบบอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ สู้ๆนะจ๊ะ <laughs> ทุกคนเหมือนมัมมี่หนูเลยอะ <laughs> เก่งมาก